สวัสดีครับแม่ วันนี้ผมมาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายครับ วันนี้ผมก็มาด้วยความสมัครใจ ก็ผมที่เห็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม ได้การเป็นอยู่แล้ว โอ้โฮก็สงสาร
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยหรือเปล่า
ไม่เหนื่อยเลยครับผมนิดหน่อย ได้เห็นชาวบ้านยิ้มได้ผมก็โอเคแล้วครับ
แล้วเราได้ไปช่วยอะไรเขาบ้างวันนี้
ก็ได้มีช่วยยกของช่วยขนดินออกจากบ้านครับ ดินนี่สูงถึงเอวเลยครับ
โอ้โฮลูกมีอะไรจะฝากถึงคุณแม่ไหมครับ
นี่ครับอยากจะบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะผมสบายดี ผู้บังคับบัญชาที่นี่ก็ดูแลพวกผมดีอยู่ครับ รักและคิดถึงแม่ครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปหานะครับ บ๊ายบายสวัสดีแม่เราหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีครับ
แม่ภาคภูมิใจในตัวผมได้เลยนะครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ รักแม่นะครับ บ๊ายบาย